สำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครร่วมในการประชุมคณะกรรมการศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร เพื่อร่วมกันพิจารณาหาแนวทางแก้ไขปัญหาของพื้นที่ในแต่ละด้านค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานเขตบางแคกรุงเทพมหานคร นายชูศักดิ์ อ้อยเฮิง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานคร เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการศูนย์บริหารและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร ประจำแขวงหลักสองบางแค และแขวงบางแคเหนือบางไผ่เขตบางแคกรุงเทพมหานคร โดยมีนางสาวรุจิราอาริน ผู้อำนวยการเขตบางแคเป็นประธานในการประชุม โดยนางสาวรุจิราอาริน ผู้อำนวยการเขตบางแคกล่าวว่า จากการออกพบปะเกษตรกร มีปัญหาคล้ายกันเรื่องของคูคลองตื้นเขิน ซึ่งสำนักงานเขตได้ทำการขุดลอกเป็นประจำทุกปี สำหรับคลองในพื้นที่เขตบางแค แบ่งการดูแลรับผิดชอบออกเป็น2ลักษณะ คือคลองย่อยเป็นของสำนักงานเขต และคลองใหญ่เป็นของสำนักระบายน้ำ พร้อมกับได้พูดถึงการขึ้นทะเบียนเกษตรกร และค่าใช้จ่ายของศูนย์บริการทั้ง2ศูนย์ของปีงบประมาณ 2564 รวมถึงให้ผู้เข้าร่วมการประชุม ได้เสนอปัญหาของพื้นที่ในแต่ละด้าน เพื่อร่วมกันพิจารณาหาแนวทางแก้ไข ขณะที่นายชูศักดิ์ อ้อยเฮิง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานคร กล่าวว่าในการร่วมประชุมเพื่อรับฟังข้อมูลปัญหา และนำเสนอเข้าที่ประชุมสภาเกษตรกรกรุงเทพเพื่อพิจารณาประเด็นปัญหาต่างๆ พร้อมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หาแนวทางแก้ไขปัญหาของพื้นที่ต่อไป
งานเขตบางแคนะคะได้มีการประชุมคณะกรรมการศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรนะคะของ ประจำแขวงหลักสองบางแคแล้วก็แขวงบางแคเหนือแล้วก็บางไผ่นะคะก็มีคณะกรรมการเนี่ยค่ะเข้าร่วมประชุมครบองค์ประชุมเลยนะคะแล้วก็มีทางเจ้าหน้าที่ของ เกษตรพื้นที่4นะคะที่เข้าร่วมกับเราด้วยนะคะ การประชุมในวันนี้เนี่ยหลักๆเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของ การให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตข้อมูลข่าวสารการรับฟังปัญหานะคะแล้วก็ในเรื่องของการพิจารณา เรื่องของงบประมาณประจำปีนะคะในส่วนของการอัปเดตข่าวสารวันนี้เนี่ยค่ะก็จะเป็นเรื่องของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะซึ่งทางเกษตรพื้นที่4นะคะก็ได้ให้ข้อมูลว่าการ วิธีการในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรตอนนี้เนี่ยรูปแบบจะเปลี่ยนไปนะคะ1ครัวเรือนต่อ1เล่มเท่านั้นนะคะสามารถขึ้นทะเบียนได้1เล่มเท่านั้นไม่ว่าเกษตรกรจะมีกี่รายก็ตามนะคะก็เป็นปัญหาที่เกษตรกรมีความกังวลนะคะเนื่องจากว่ามันจะมีผลสืบเนื่องไปในเรื่องของถ้ามีเรื่องของการ เกิดความเสียหายแล้วก็การชดเชยค่ะ ก็เท่ากับว่าจะมีการชดเชยที่เพียงแค่1ครัวเรือนเท่านั้น ในขณะที่แปลงทำการเกษตรนั้นมีอีกพี่ญาติพี่น้องที่อยู่ในครัวเรือนเดียวกันเนี่ยอีกหลายแปลง อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราจะทำหนังสือหารือไปกับทางกระทรวงเกษตรนะคะ อันนั้นคือประเด็นที่1 ทีนี้ประเด็นที่2ที่เราคุยกันในวันนี้ค่ะ ก็คือเรื่องของ งบประมาณนะคะ ซึ่งงบประมาณตอนนี้เนี่ยค่ะ มันจะเป็นเรื่องของการพิจารณาความต้องการนะคะของเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัสดุในการทำการเกษตร หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการทำการตลาดนะคะ ซึ่ง เกษตรกรก็จะมีการประชุมหลังจากที่เราประชุมเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เกษตรกรจะมีการประชุมกลุ่มย่อย แล้วก็จะเสนอความต้องการในวันจันทร์ที่จะถึงนะคะนั้นเป็นเรื่องที่2ที่เรามีการประชุมกัน ทีนี้ อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการ รับฟังปัญหาซึ่งกันและกันนะคะ ปัญหาหนึ่งที่ทางเกษตรกรยกขึ้นมาในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ปัญหาน้ำกร่อยน้ำเค็มนะคะ ก็มีปัญหาว่าอยากจะให้ทางสำนักงานเขตบางแคเนี่ยช่วยประสานกับทางน้ำ การประปานะคะ ขอให้ลดหย่อนค่าน้ำประปาในช่วงของการแก้ปัญหาน้ำกร่อยนะคะ เพื่อที่เขาจะได้เอามาผสมกับน้ำประปา ซึ่งเป็นน้ำดีผสมกับน้ำกร่อย จะได้ใช้ในการรดน้ำต้นไม้นะคะ อีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของการขยายตลาดทางพืชผลทางการเกษตรนะคะ นอกจากที่สำนักงานเขตบางแคเนี่ยจะจัดพื้นที่ให้เกษตรกรในพื้นที่เนี่ยมีพื้นที่ในการจำหน่ายสินค้าแล้วเนี่ยเราก็ยังมีในเรื่องของการ ตั้งใจที่จะทำเป็นเกษตร การท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ ซึ่งเกษตรกรก็เห็นด้วย แล้วก็ในสัปดาห์หน้าเรานัดหมายกันลงพื้นที่เพื่อที่จะไป ร่วมกันดูพื้นที่ก่อนนะคะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยมีจุดเด่นอย่างไร การเข้าถึงเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็เราจะเอามาบูรณาการรวมในแผนท่องเที่ยวทางเรือได้อย่างไรนะคะ อันนี้คือหัวข้อคร่าวๆหลักๆที่เราประชุมกันไปในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ